เสื้ออะ
จักแล้วสิ
เสือไผเนาะ
ไม่เชื่อ เสื้อเขาได้ไหม
ฮะ
เสื้อดิ
จักแล้วเฮ้ยเนาะ หา
เสื้อไผซั่น
หน้าสิโต
ไปเนาะ ยังบ่ทันได้เว้าซ้ำ ถืกเปิดเผยเลย
อันนี้ของโต อันนี้ของ
กราบสบายดีป้าลุงนะ สบายดี สบายดีป้าลุงเลยสิ วันนี้ยูริกำลังสิเมือ <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ แต่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ น้องเปลคือเก่า ให้พี่น้องเอ้ย
แม่
อันนี้กะช่วงค่ำๆ เลยพี่น้องเอ้ย ไอ้มีพ่อแม่พี่น้องถามมาเนาะว่า งานแต่งไผว่าซั่น งานแต่งทาง เดี๋ยวเจ้าบ่าวเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้อง
ใหญ่เนาะ ใหญ่ได้บ่ชื่อเนาะ นี่ก็หา
สบายดีเจ้าบ่าวป้ายแดง เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งานแต่งน้องชายคนนี้เนาะ ที่มาแซวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นถามว่างานแต่งไผ เฮ้ย สิเมือแล้วบ่ ยูสิเมือยัง บอกป้าลุงก่อน ยูสิเมือเด้ นี่ นี่ ยูสิเมืออาบน้ำบ่ เมืออาบน้ำบ่ลูก เออ เมืออาบน้ำ อีดาสิเมืออาบน้ำแล้ว อีดาว่าสิมาฟ้อนบะแดง อ่ะ ฟ้อน ฟ้อน ฟ้อนก่อน หัดไว้ก่อน หัดไว้ก่อน ดึงดึง ดึงดึง เออ เอื้อยขี่รถ
ขี่บ่
เอื้อยขี่รถ
ขี่รถบ่ ขี่รถแล้วเอื้อยบ่
มันเป็นนักค่ะจ้ะ
ขึ้นเอาเอื้อยนุ่นลงมาเลยปะ
อ่ะ
เอื้อย ให้เอื้อยนุ่นขึ้นไปส่งเอื้อย ให้บัดลงมาให้
ก็คือว่ารถเอื้อยขึ้นละ ให้นุ่นขี่ลงมา
รถกันนี่นะ บัดคำว่าลงมายังมีไปขับขึ้นขี่มือไว้อะ
บ่ ไปซะ
คำว่า
ลงมาได้
โตขึ้นแล้ว
แล้วเจ้าสิลงมา
มาบ่อยาก
เจ้าเอา
เจ้าสิเมือได้ได้ลูก
สบายดี
เจ้าสิเมือน่ะ
สบายดี
บะ บะ
เอาอย่าแม่เอาเครื่องก่อน อยากยุนป้าบ่ บ่อาบน้ำนอนก่อนบ่
บ่ บ่ บ่นอน ไม่ง่วงเลย ไม่ง่วงเลย ไอ้นุ่นสิเมือได้ เมือได้นุ่นบ่
นอนตอนค่ำ
ไอ้นุ่นเอารถแล้ว
นอนกับนอนยาวเลย
ไอ้นุ่นเอารถแล้ว สิเมือปะกันแล้ว ฮานี่ ฮานี่ รอด้วย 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 ปึ๊บ ตั้ง บายแล้วพุ่นน่ะ เฮ็ดคือนี่คือสิขาดกันบ่ได้ พอเห็นรถ บายบายกันทันทีเลย
เห็นหัวเลย
บายบาย บาย โอ้ยเนาะ เมือแล้วให้พี่น้องเอ้ย ตอนแรกคือสิบ่อยากเมือ พอเห็นรถอะบายบายเลย ฝากเปิดกล้องมาให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาน้ำแข็งมา
หนาวห้องมาแล้วเย็น
เอาน้ำไปห้อง ไปห้อง
ฮะ
เรียนกันเนี่ย
<laughs>
เรียน
เรียนอยู่บ่ปานนั้นเนาะ แม่นอยู่ มันหาหมวกกันซองกินนี่ มันผู้เดียว ยอมรับมัน โอ้ย
แต่ว่าทาง 400 น่ะบ่ได้เนาะ แต่รับสามคนยังบ่ดี
แม่นแล้ว ใหญ่นี่นะ
เอาพอตกไปไล่งัว
คำผู้เดียวโตเชียวลงนี่ได้ โตได้
เอาไม่จัดลง
เออ
มีอยู่ใหม่นะ
ทางแน่ๆ นี่นะ
เออ แม่บ่จัก
แล้วสั่งตัวไหนวะ
500,000
เออ
500,000 จำว่า 500,000 กับ 250,000
เออ นี่ 250,000
เออ ก็ว่าถังบ่ได้ใหญ่เนาะ ถังน้อยๆ นึง
รถอ้ายไปก่อน รถอ้ายไปก่อน
บัดนี้มื้อเอาตู้ก่อน
มามื้ออื่นพุ้น
เอ้า มื้อนี้ไหน
งานแดงสิ
เออ
เอิ้นเพิ่นก็เก็บมือได้บ่
เพิ่นก็อย่าแล้วบ่
เอารถตั้งใส่ก็ได้
เดี๋ยวเราเห็นมันเดียวเบิ่งนี่นะ บ่อนอยู่กับมันเดียวเบิ่งพอแห้งน่ะ
ก็ได้ นั่นก็ได้ แล้วแต่ชอบนะ ก็ได้
อ้าว ฝนสิตกก็เต้นจังมีด่านอยู่หรอวะ แต่ก็มากางหม่องตู้จ้าหั่นน่ะ <laughs> เนาะ จับคนละอันสองอันแล้วพุ่นน่ะ ฮ้อนคักอีหลีเนาะ <laughs> ไก่ตะเวนพุ้น กว่านั้นสั่งตะเวนพุ้น มาส่งน้ำแข็งให้พี่น้องเลย ໄໝ້ ໃຊ່ ໃໝ້ ໃໝ້ ໂຕໃໝ່ແລ້ວອະ. ນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ຄົນເຝົ້າຮ້ານນະ ມີແຕ່ຜູ້ສາວ.
ໄປ
ພີ່ເປວໄປກໍໄດ້ ພີ່ເປວເອີຍ ແມ່ໄປນີ້ຊື່ ລູກກໍໄດ້ ຢາກໄປນຳ.
ໄປແລ້ວນະ ໄປ.
ເຂົາໃຫ້ຕູ້ຕູນຢູ່ ໃຊ່ວ່າພໍ່ຊິພາເຮົາໄປທ່ຽວ ໄປທ່ຽວຊັ້ນນະ. ຫາພໍ່ວ່າເຮັດງານຊິລົ້ມແຫຼະ ໄປ ຂຶ້ນທາງຫຼັງ. ຝາກຮ້ານເດີສາວໆເດີ. <laughs> ຂອງບໍ່ເຫ່ຍບໍ່? ແຕ່ຂອງຫາຍຊື່ບໍ່?
ເຫ່ຍຜ້າຍັງ
ເຫ່ຍແຕ່ນ້ຳເນາະ ຂວດບໍ່ເຫ່ຍ. ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນ້ອງເປວໄປຊື້ຂອງກ່ອນ.
ພວກຜັກພວກຫຍັງຊື້ມາເບິດແລ້ວຕິ?
ເພິ່ນຕຽມໝົດແລ້ວ ເພິ່ນໄປເອົາຜັກຢູ່ນາ ລາວປູກຜັກ ພວກຜັກຫອມ ຜັກຫອມລາວປູກເອງເບິດ.
ທີ່ວ່າ
ຜັກຕິ້ວຜັກຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ມັນເກີດທຳມະຊາດ. ໝາມີບໍ່ໄດ້ນຳຫຼັງໝານ້ອຍ ເບິ່ງໝາແລ້ວເປ. ທາງຫຼັງກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ ເສື້ອໃຜ?
ເສື້ອພໍ່
ກໍມີເສື້ອ
ເບິ່ງໄປ ສົງໄສມີຄວາມລັບ ມີຄວາມລັບອີ່ຫຍັງ.
ພໍ່
ຮະ?
ເສື້ອຫຍັງ?
ເສື້ອ
ເສື້ອໃຜເນາະ?
ອ້າ ແມ່ເສື້ອ ເສື້ອເຂົາໄດ້ແມ່.
ຮະ?
ເສື້ອເດ້
ຈັກແລ້ວເຮີ້ຍເນາະ ຫາ
ເສື້ອໃຜຊັ້ນ?
ໜ້າຊິໂຕ
ໄປເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເວົ້າຊ້ຳ ຖືກເປີດເຜີຍແລ້ວ.
ນີ້ຂອງໂຕ
ອັນນີ້ຂອງເຮົາໄວ້ເລີຍແມ່.
ໂດຍ
ອັນນີ້ຂອງເຮົາແຫຼະ.
ຈັກບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ຂອງອີເປວໂຕຊຸດນອນ ຂອງເຮົາຊຸດນີ້.
ບໍ່ໄດ້ສະໄພຊ້ຳເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ສະໄພຊ້ຳ ຖືກເປີດເຜີຍກ່ອນລະ.
ຮຽບຮ້ອຍ
ເປີດແລ້ວ ອັນນີ້ ເຄື່ອງສຽງໄປເລີຍ
ໄປແລ້ວ.
ມັນຄືໃຫຍ່ຄັກແນ່ນີ້ແຫຼະ.
ມັນຄືໃຫຍ່ຄັກແນ່ແທ້ຕິລູກ.
ພັບເອົາ.
ໂອ້ເນາະ.
ພັບເອົາ ແມ່.
ໂດຍ.
ເຮົາຕ້ອງພັບເອົາ ຊັບເອົາລົງແຫຼະ.
ເຈົ້າຊື້ຂາຍາວພຸ້ນແຫຼະ. ມາເບິ່ງລູກແຫຼະ ຊື້ເຄື່ອງກໍໄດ້.
ໃຊ້ສົ່ງເອື້ອຍໄດ້ນັ້ນນະ.
ສົ່ງເອື້ອຍ ຂອງນ້ອງໄງຫະ.
ເສື້ອນີ້ນະ.
ເສື້ອກັບຕົວກະເບິ່ງວັດເອົາແລ້ວ ຕົວໃດນ້ອຍຕົວໃດໃຫຍ່.
ນີ້
ເອົາເຈົ້າ.
ເອົາ ພໍ່ຊື້ມາຈັກຊຸດຊະ?
ສອງ.
ສອງຊຸດ. ສົງໄສຂອງນ້ອງສີຟ້າບັດ ສີນີ້ນະ ຊິເປັນຂອງເຕວບໍ່?
ຄົນນ້ອຍກໍເອົາຂອງຄົນນ້ອຍ.
ຂອງຄົນນ້ອຍບໍ່ຕົວນີ້?
ເອີ.
ຂອງຄົນນ້ອຍຕົວນີ້.
ໃຊ່
ໂອ້ຍ
ເນີ້ຍ
ຜູ້ເອື້ອຍບໍ່ຍອມ ເອື້ອຍ
ບໍ່ຍອມໄດ້ ເອົາເຈົ້າຊິເອົາໄປໄປທ່ຽວ.
ເອີ.
ມັນນີ້ແຫຼະລາບູບີນະ.
ໃຊ່ລາບູບີດູເບິ່ງຫາ.
น่ะ มันไปขโมยกับของน้องนะ
<laughs> สรุปแล้วกะพอซื้อใหญ่มาไว้สองชุด
ของห้ามเปิ้ลเลย
อ้าว รถเจอกันบาดนี้
ใผนี่นะ
64 เป็นรถประจิตบ่
เข้าไปได้บ่นี่
ได้
เข้านี่ได้
ได้ มีเด็กเลยนะบ้างนี่นะ
เด็ก เด็กยังนะ
เด็กเสร็จน้อย
ใช่
ไปได้อยู่ดอก มีอยู่ดอก
ก็เลยจังถอยหลังมาเนาะ โอ้ บ่จิตอุปกรณ์ เอ้า เนาะ โดย โดย วิดอยู่บ่ วิดอยู่บ่ อ๋อ เด้อ เด้อ
แล้วก็ซื้อเครื่องมาให้เมียแล้วเพราะ ทางฮอมแล่นได้ เจอรถใหญ่คือไปเอามอเตอร์ไซค์มาอีกหมด นี่ก็ไม่ได้ได้คือแคบเลย
กำลังอันนี่อยู่ กำลังปรับปรุงทาง
แม่น
กำลังย้ายอยู่
ทางเส้นนี่
บ่ปิด บ่เปิดเด้อ บ่เปิด ปิด
ปล่อยไว้ดนเลยเด้ ปะละเลยเหิงเลยพี่น้องเอ้ย มิดอยู่บ่
บ่
ยันบ่วิดได้เนาะ ให้ละเข้าไปหันไปข้างนอก <laughs> บ่วิดอีหลี
โอ้ นี่หักมาแตะหน้าพี่ก็บ่มา
เราลืม
เนาะ โอ้ ของของ
เออ สิได้ละ เจอกันก็ไปบ่ได้
โอ้ มันทางมันแคบเนาะ เอา ขอบใจหลายๆ ประตู มีแต่หัวเนาะ
แม่น สิได้ละ แบบทางมันปะละเลยเหิงเลยเด้
มีไผ
แม่น บ่มีไผดูแล เพิ่งปีนี้ได้นี่
แม่
โดย
ทางมันยังเฮ็ดอยู่เลย
ขาดคนผู้ดูแล โดย กะทางกะจนฮอดบ่มี มีแต่ลักหัวเอาจนเบิด
แม่
โดย
เฮ็ดทางอยู่เลย
โดย เพิ่นยังเฮ็ดทางอยู่ อ่ะ แต่ให้พี่น้องโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ Mẹ น้องเปลวก็สิขอลาก่อนเด้อ เจอรถอีกแล้วค่ะ อยู่มันมีของผีอยู่ ให้เพิ่นผีคันนี้ก่อน อ่ะ อยากให้พี่น้องไอ้ทางแคบ ช่วงค่ำๆ กับรถมันเริ่มเข้าบ้านเนาะ มันต้องเจอกันอยู่แล้ว ดีแต่ว่ามีหม่องผีเนาะ
มันเข้าไปในพุ่นมันจะถอยหลังยาก
แม่น นะ ส่วนคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดีเด้อ ให้พี่น้องทางพ่อน้องเปลวเพิ่นก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่ะ สบายดีลูก
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย